ถ้าเชื่อคนไทย คนลาวบางคนกะคงจะบ่ต้องขาดแคลนหรือว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซ้ำขนาดนี้พี่น้องคะ ตอนนี้พี่น้องคะ เงินบาทไทยแข็งค่าขึ้นสุดๆ นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าแข็งค่าขึ้นแบบบ่น่าเชื่อเลยเนาะ เนื่องจากว่านะคะ 1 เหรียญนะคะทุกคนค่ะ จากที่ได้ 35 36 37 นะคะ ตอนนี้พี่น้องคะ เหลือแค่ 33 จะ 32 บาท ต่อ 1 เหรียญ US นะคะพี่น้องคะ โอ้โห ซึ่งแบบว่าคนลาวนี่นะคะทุกคนคะ ปรับโตกันแทบบ่ทันเลยค่ะ บ่คิดบ่ฝันนะคะ เพราะว่า 1 เดือน 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ ปฏิเสธนะคะ บ่รับเงินบาทพี่น้องคะ เพราะว่าคิดว่าเงินบาทเนี่ยกะอ่อนค่าแล้วเด้นะ บาทหนึ่งเนี่ยจะแตะ 1 เหรียญนะคะพี่น้องคะ จะแตะ 40 บาทละ เห็นบ่ล่ะคะทุกคนคะ บอกแล้วพี่น้องคะ เงินบาทเนี่ย อย่าสุตุกติกนะคะ เผลอแป๊บเดียวเนี่ย เรทพุ่งเลยนะทุกคนค่ะ พวบพาบเลยนะ บทจะแข็งค่านี่แข็งค่าโดยที่บ่ต้องมาจำเป็นต้องมากล่าวคำวาจาใดๆ ทั้งสิ้น หรือว่ามาป่าวประกาศนะคะว่าจะต้องให้มันแข็งค่าภายในเท่านั้น ภายในเท่านี้นะคะพี่น้องคะ อันนี้คือของแท้แน่นอนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะพี่น้องคะ แพรวาก็จะมาขอเว้าเรื่องเงินกีบอ่อนค่าและเงินบาทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะคะพี่น้องคะ ถ้าเป็นแนวนี้เงินกีบลาวเฮานะคะ ยิ่งจะน้อยลงกว่าเก่า หรือว่าจะเฟ้อหลายกว่าเก่า หรือว่าแนวใดนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้ะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ หรือว่าทางต่างประเทศจ้ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า คิดฮอดคิดถึงกันอยู่บ่พี่น้องคะ บ่ได้ลงคลิป 1 วันนะคะ โอ้ย รู้สึกแบบว่าใจน้องแพรวานี่บ่กระชุ่มกระชวยเลยนะคะทุกคนค่ะ อยากจะลงคลิปให้พี่ๆ FC ได้เบิ่งเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะเนาะ พี่น้องเอ๋ย ณ ตอนนี้นะคะ ลาวเฮาก็เจอปัญหาอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเจอปัญหาที่แบบว่าหลายๆ คนนะคะ ต้องโหยหวนนะคะพี่น้องเนาะ บางคนนะ เพราะว่าเงินบาทเนี่ยได้แข็งค่าขึ้นมาอีกแล้วทุกคนค่ะ คือแข็งค่าแบบพวบพาบเลยนะ แข็งค่าสุดๆ ในระยะเวลาที่หลายเดือนผ่านมาเลยค่ะ จากที่ก่อนหน้านั้นเนาะ คนลาวหลายๆ คนนะคะ บางจำพวกเนี่ยออกมาปฏิเสธบ่รับเงินบาทค่ะ และก็ยังมีบางคนที่คิดว่าเงินบาทเนี่ยมันต้องอ่อนค่าลง เพราะว่าเงินกีบของลาวเฮาเนี่ยจะแข็งค่าขึ้น คือเนื่องจากก่อนนั้นนะทุกคนค่ะ มันจะมี 1,000 บาทอะ 700,000 กว่าเนาะ แล้วก็เลยแบบ พอเงินบาทก็เริ่มอยู่ในเรทที่แบบว่า 37 36 นะทุกคน แล้วก็ลงมาอยู่จุดที่นิ่งสักพักหนึ่งก็คือ 35 จะเข้า 36 แต่ ณ ตอนนี้พี่น้องค่ะ ก็เลยเหตุผลนั้นก็เลยเฮ็ดให้คนลาวนะ แพรวาคิดว่านะ พากันปฏิเสธนะ บ่อยากได้เงินบาทพี่น้องค่ะ เพราะว่าคิดว่าเงินบาทเนี่ยจะอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆ และทีนี้ทุกคนค่ะ เรียกร้องอยากจะได้เงินบาท เพราะว่าตอนเนี้ยเอาจริงๆ นะ อยู่ในที่ 1 บาทอะค่ะ 1 บาทอะ คือได้แบบเยอะมากเลยนะ ถ้าคิดแล้วอะ คือตอนเนี้ยอยู่ใน 34 อะพี่น้องคะ 33 34 คือมันลงเยอะนะ ก็ลงเยอะหลายเติบนะ ก็คือแบบ และเงินกีบเนี่ยก็แฮ่งยิ่งจะหนักไปกว่าเดิมเนาะ ขนาดว่าช่วงนี้นะพี่น้องคะ เป็นต้นเดือนเนาะ ต้นเดือนของการที่แบบว่าเงินเนาะ ของแรงงานลาวนี่ออกนะพี่น้องคะ ออกแล้วจะส่งมาบ้านเนี่ย พ่อแม่บางคนนะคะ บ่มีเงินที่อยากที่จะใช้เนาะ ยกตัวอย่างก็คือ แพรวาก็เว้าถึงบ้านของแพรวาเองเนาะ บ่มีเงินที่จะใช้พี่น้อง พอฮู้ว่าเงินเดือนลูกหลานออกเนี่ย ที่อยู่ในไทยเนี่ย ฝากไปเป็นเงินบาทเนี่ย บางคนบางร้านก็ยังบอกว่า อุ๊ย อยากเอาเงินบาทนะ เอาเงินกีบไปได้บ่ บางบ่อนเนี่ย ที่แพรวาให้แม่แพรวาไปเอาเงินบาทนะ ยังบอกเฮาเลยว่า เงินบาทบ่มีเด้อแม่ บ่ได้ไปกดเงินบาท บ่ได้ว่างไปธนาคาร บ่สะดวก มื้อนี้มีแต่เงินกีบเด้อ พี่น้องคะ กักเอาเงินบาทไว้ บ่ให้เงินบาทเฮา ทั้งที่ลูกเนี่ย ฝากเมือแต่ไทยเนาะ ฝากเมือแต่ไทยก็ต้องเป็นเงินบาทแม่นบ่พี่น้องคะ และเฮาก็อยากได้เงินบาท และก็บ่ยอมให้ ก็บอกว่าบ่มี มีแต่เงินกีบตอนเนี้ย สิไล่ให้ในราคาที่หลาย จากที่แบบคือเฮาฝากเงินในเงินเนาะ ในฮ้านฝากเงินนั่นพี่น้อง เพิ่นก็ฮับฝากเงินลาวไทยเนาะ จากที่เฮาไปแลกอยู่ในฮ้านทองบ่ หรือว่าแลกอยู่ในฮ้านค้าเนี่ย ที่เขาฮับแลกเปลี่ยนนะ เขาก็สิให้อยู่ใน 1,000 บาทอะ ให้ใน 615,000 กีบ หรือว่า 685,000 กีบพี่น้อง แม่ค้าที่ຮັບຝາກເງິນเนี่ย เพิ่นก็จะบอกเลยว่า ข้อยให้เจ้า 700,000 ก็คือเฮาได้กำไรตั้ง 15,000 กีบนะพี่น้อง 15,000 กีบ เพื่อเพิ่นอยากเอาเงินบาทของเฮาไว้ แต่ว่าแม่เพิ่นบอกว่า บ่เอา มื้อนี้บ่มีเงินบาทก็บ่เป็นหยัง ข้อยสิมามื้อใหม่ เดี๋ยวมื้อใหม่ข้อยจั่งสิมาเอาอีก มื้อใดที่เจ้าไปกดเงินแล้วข้อยจั่งสิมาเอาเด้อ โทรบอกข้อยเด้อ เพราะว่าข้อยอยากเก็บเงินบาทไว้ ข้อยบ่อยากเอาเงินกีบไป เพราะว่าข้อยยังบ่ทันได้จำเป็นที่ต้องใช้เงิน พี่น้องคะ ทั้งที่บ่มีเงินใช้ แต่ยังบอกว่าบ่ทันได้จำเป็น บ่ทันได้อยากใช้เงินว่าซั่น <laughs> เพราะลาวฮู้ว่าเงินนี่มันเฟ้อเนาะพี่น้องค่ะ มันเฟ้อเนาะ และเฮาก็คิดว่าการที่เฮาเก็บเงินตรานี่ มันก็สิสำคัญกว่านะพี่น้อง มันก็สิใช้ในระยะยาวหั้นนะ ก็คืออันนี้ก็คือบ่ได้ตีความหมายว่าเงินกีบของลาวเฮาเนี่ยบ่มีค่านะพี่น้อง คือหลักๆ แล้วเนาะ ก็ซื้อของซื้อหยังอะ บางบ่อนนี่เพิ่นก็ซื้อเงินกีบ บางอย่างที่เล็กๆ น้อยๆ เนาะ แต่บางอย่างที่ซื้อหลายเนี่ย คืออย่างเช่นนะ แพรวามีหมู่อยู่ทางสะหวันนะพี่น้อง ไปซื้อรถถีบนะคะ หรือว่ารถจักรยานเนี่ย ยังคิดเป็นเงินบาท ราคาคันหนึ่งอะ 1,500 คันหนึ่งอะ 1,900 อีกคันหนึ่งอะ 2,200 มีสามแบบให้เลือก เอ้า แพรวาก็งงเลย คิดเป็นเงินบาทเบิดบ่ ขนาดอยู่ในตัวเมืองเนาะ ที่แพรวาไปอะ มันสิมีຮ້ານหนึ่งนะทุกคน กะที่เพิ่นเอาของไทยมาขาย หรือว่าของทางนอกมาขายเนี่ย สินค้านำเข้า เว้าง่ายๆ ซะ ก็ยังติดราคาเป็นเงินบาทเบิด นั่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นคิดว่ามันคงที่ ถ้าเฮาตีเป็นเงินกีบอะ ราคามันก็อาจจะบ่คงที่เนาะ แต่ว่าเหตุผลนี่มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แพรวาว่าเนาะ แพรวาคิดว่าการที่เฮาตีราคาแบบนี้มันก็โอเค เพราะว่าจั่งใดอยู่ลาวเฮาเนี่ยก็สามารถใช้เงินตราหลายแบบอยู่แล้ว บ่ว่าจะเป็นเงิน US หรือว่าเงินหยวน หรือว่าเงิน บาท โดยเฉพาะเงินกีบเนาะ กะใช้ แต่หลักๆ ที่เวลาสิซื้อของอีหยังที่มูลค่าเยอะๆ นะ เพิ่นจะใช้แต่เป็นเงินตราต่างประเทศอยู่แล้ว อันนี้คือบ่ต้องเว้านะ ว่าเว้าให้เงินกีบบ้านตัวเองพี่น้อง อันนี้คือเว้าในหลักความเป็นจริงเลยว่าเพิ่นใช้แบบนั้นอยู่แล้ว คันสิไปไล่เป็นเงินกีบนี่บ่ไหว ฟังราคาแล้วข้อยสิเป็นลม 400-500 600 700 ล้าน พี่น้องเอ้ย ฟังแล้วก็สิเป็นลมเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะ นั่นละพี่น้อง ปัญหาของเงินเงินทองทอง คนไทยเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะ เพิ่นก็เตือนแล้ว เพิ่นก็บอกแล้วนะคะ แต่ก็บ่ฟังพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ แพรวาก็ยังโชคดีนะที่มีแม่ฉลาดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาฝากเงินไปแล้วเนาะ เขาบ่อยากให้พี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่า บ่เป็นหยังนาง แม่ยังบ่ทันได้จำเป็น เดี๋ยวมื้อใดที่โตมีเงินบาท โตค่อยโทรบอกให้แม่มาเอาก็ได้เด้อ ตามนั้นพี่น้อง <laughs> เนาะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้แล้วจ้ะ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า สวัสดีค่ะ สบายดี